เชื่อหรือไม่แผ่นดินไทยจะดีขึ้นได้ในสามวัน วันแรกให้คนไทยทุกคนออกมากวาดถนนที่ตัวเองใช้ทุกวัน เราจะได้บ้านเมืองที่สะอาดทันที วันที่สองปลูกต้นไม้คนละต้น เราจะได้ป่าของแผ่นดินกลับคืนมา วันที่สามเลิกให้ เลิกรับ เลิกทุจริต เราจะเป็นประเทศปลอดคอร์รัปชันทันทีเพราะในอดีตที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าเรารวมกันได้ เราทำดีได้ และคงมีแต่เราคนไทยเท่านั้น ที่จะทำให้ความเชื่อนี้เป็นจริง
เลือกพักผ่อนกับโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน รีสอร์ทติดทะเล บรรยากาศสบาย โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ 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 เก้า
สายรักสุขภาพห้ามพลาดกับรายการสาระความรู้การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันโดยสมุนไพรและอาหารเสริมกับสุภาพโอสถโดยคุณพิษณุแดงประเสริฐเภสัชกรแพทย์แผนไทยทุกวันอังคารเวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีที่ FM หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand เจ็ดสิบ ปีเคียงคู่คนไทยมั่นใจสุภาพโอสถ
Smile Thailand โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง เพราะรอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand
Happy Family Radio
FM หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus นะครับช่วงที่สามวันนี้เนี่ยผมจะพาแฟนๆรายการไปพบกับการเทียบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนแฟนๆรายการนะครับแล้วก็แฟนๆรายการ FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand ไปเที่ยวที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ ถึงวันที่ หก ตุลาคมเดือนหน้า ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ถามว่าทำไมจึงอยากจะเชิญชวนแฟนๆรายการแล้วก็แฟนๆสถานีข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand ไปเที่ยวงานนี้ ก็เพราะว่าเขามีงานสัมมนาเครือข่ายธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เขามีงานที่ชั้น G นะครับแล้วก็ชั้น แอล จี ในงานเนี่ยเขามีสิบโซนเลย นะครับมีโซนนิทรรศการ นะครับแล้วก็ในส่วนของ การสัมมนา นะครับว่าด้วยเรื่องของเครือข่ายธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เพราะฉะนั้นในส่วนของนักธุรกิจรุ่นใหม่ แล้วก็ในส่วนของประชาชนคนทั่วไปที่สนใจในการทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนเนี่ย ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะไปเข้าร่วม ไปชมงานไปเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาเสวนาเขา งานนี้เนี่ยมันเป็นความร่วมมือ ของห้าองค์กรธุรกิจชั้นนำ เพื่อที่จะพัฒนาความยั่งยืนทางธุรกิจไปสู่ระดับสากล ได้แก่บริษัท นะครับ Frasers Property ประเทศไทย นะครับแล้วก็บริษัทปตท.จำกัดมหาชน แล้วก็ เอส ซี จี บริษัทไทยเบฟเวอเรจมหาชน บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปมหาชน ก็คือห้าบริษัทมหาชนเนี่ย เขาจับมือกัน นะครับ การจัดกิจกรรมแล้วก็การสัมมนา ในคอนเซปต์เพื่อเพียงยั่งยืนเพื่อโลกพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก โดยการน้อมนำเอา พระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า มานำเสนอ ภายใต้แนวคิดสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า นะครับ ก็อยากให้ในส่วนของแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสและก็แฟนรายการข่าวของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับลองไปเที่ยวชมกันดู ใครว่างนะครับหรือใครไม่ว่างก็อยากให้หาโอกาสไป ในช่วงวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่หกตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือตั้งแต่ สี่โมงเช้าจนถึง สองทุ่มนั่นแหละ และที่ย้ำพิเศษสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ แล้วก็ประชาชนคนที่สนใจเรื่องของการทำธุรกิจอย่างไรเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยครับยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงหกตุลาคมที่จะถึงนี้ เอาละ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อย เดี๋ยวแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อจะบอกสุปันก็ว่าไปเรื่อย ไปเหน็บไปแนมไปแซะเข้าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราไหนลองเอามาให้ดูหน่อยสิ ว่าร่างแก้ไข รายมาตราของสองพรรค สองฝั่ง ก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคแกนนำของรัฐบาล แล้วก็พรรคประชาชนพรรคแกนนำฝ่ายค้านเนี่ยเขาว่าอย่างไรกันบ้าง ประชาชนจะทำหน้าที่พลเมืองในการตัดสินเอง ผมก็เลยขออนุญาตเอาของพรรคเพื่อไทยก่อนละกัน ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเสนอแก้ไขหกประเด็น นะครับโดยเฉพาะ มาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ด ที่เดิมเนี่ยกำหนดว่าสิทธิสมัครสส ห้ามบุคคลต้องโทษจำคุกโดยพ้นโทษไม่ถึงสิบปี นับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ ความผิดโดยประมาทและหุโทษหมิ่นประมาท นะครับอันนี้ก็ก็จะแก้ไขนะครับ แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบคุณสมบัติของรัฐมนตรี ว่าด้วยมีความซื่อสัตย์ที่เป็นที่ประจักษ์ให้แก้ไขเป็นไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต วงเล็บห้า ไม่มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้แก้ไขเป็นต้องเป็นคดีที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการในศาลฎีกา วงเล็บเจ็ด เดิมนั้นเนี่ยคุณสมบัติต้องห้ามต้องไม่นะครับไม่ต้องคำพิพากษาจำคุก แม้คดีนั้นไม่ถึงที่สุดหรือรอลงโทษเว้นแต่ทำผิดโดยประมาทและหุโทษหมิ่นประมาทให้แก้ไขเป็น นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแทน แล้วก็กลุ่มมาตราที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรม ที่กำหนด การเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีก็คือมาตราสองร้อยหนึ่งมาตราสองร้อยสองมาตราสองร้อยยี่สิบสองมาตราสองร้อยยี่สิบแปดมาตราสองร้อยสามสิบสอง มาตราสองร้อยสามสิบแปด มาตราสองร้อยสี่สิบหกอันนี้ต้องแก้ไขแต่ไม่ได้ระบุการแก้ไขไว้เหมือนกับมาตราแปดสิบมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดก็คือระบุไว้ว่าจะต้องแก้ไขแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะครับ ส่วนมาตราสองมาตราสองร้อยสิบเอ็ดว่าด้วยมติของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีให้สมาชิกภาพของสสและสวสิ้นสุดลงหรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวการวินิจฉัยว่ามีการฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จากเดิม ถือเสียงข้างมากให้แก้ไขเป็นใช้เสียง สองในสามของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ประเด็นคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรให้แก้ไขเป็นเฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นนะครับ มาตราสองร้อยสามสิบห้าว่าด้วยอำนาจปปชคดีร่ำรวยผิดปกติ จากเดิมเนี่ยให้ศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดเวลาและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีกไม่เกินสิบปีให้แก้ไขเป็นเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง นะครับห้านะครับ แต่ไม่มี นะครับไม่มีการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็คือให้เพิกถอนสิทธิ์ได้ห้าปีนะครับ แล้วก็มาตราสองร้อยห้าสิบห้าและก็สองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอ่ะนี่ของเพื่อไทยนะเขาเน้นหกประเด็นแก้ไขที่เขาไม่ได้ลง ว่าให้แก้ไขเป็นไว้เนี่ยนั่นก็คือเปิดให้เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนอภิปรายกัน ในสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ มาดูของพรรคประชาชน เขาเสนอแก้ไขสิบมาตราเลย มาตราหนึ่งร้อยหกสิบคุณสมบัติรัฐมนตรี ให้ตัดวงเล็บสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะครับแล้วก็วงเล็บห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกไป นี่ให้ตัดวงเล็บสี่และวงเล็บห้าออกไปนะครับในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรี <coughs> ประธานโทษนะ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัดถ้อยคำที่โยงกับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าออกไปก็คือไม่เอาในเรื่องของวงเล็บสี่วงเล็บห้าที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่นี้ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัดถ้อยคำในวรรคท้ายที่ระบุว่า โยงการกระทำที่กำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรมออก นะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถูกแก้เป็นปมจริยธรรม ลิบอำนาจมาตรฐานทางจริยธรรมใช้กับนักการเมืองนี่คือคือตัดเอาออกนะครับ มาตราสองร้อยหนึ่ง คุณสมบัติของศาลรัฐธรรมนูญให้ตัด วงเล็บสี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้ตัดออก มาตราสองร้อยสองลักษณะต้องห้ามของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ตัดวงเล็บสิบ มีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง มาตราสองร้อยแปด การพ้นจากตำแหน่งของตุลาการ ให้ปรับ วงเล็บห้า จากเดิมเนี่ยใช้เสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ให้เปลี่ยนเป็นตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม มาตราสองร้อยสิบเก้าจากเดิมให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระร่วมกันกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมครอบคลุมสสและก็สวและก็ครม.ให้แก้ไขเป็น ที่บังคับใช้ กับผู้ดำรงตำแหน่งและหัวหน้าหน่วยงานธุรการขององค์กรตนเองเออ ดูมาตรานี้แล้วก็งงแล้วก็เกาหัวแกลกๆมาตราสองร้อยสามสิบสี่ ตัดถ้อยคำวงเล็บหนึ่งที่กำหนดให้ปปช.มีอำนาจไต่สวนและมีความเห็นกรณีที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงออก แล้วก็ให้ตัดวงเล็บสี่ ว่าด้วยหน้าที่และอำนาจอื่นที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายออก โอ้มาตราสองร้อยสามสิบสี่นี่ตัดอย่างเดียวเลยแล้วก็มันไปกระทบกับอำนาจการตรวจสอบทางกฎหมายของประชาชนต่อนักการเมือง มาตราสองร้อยสามสิบห้าให้ตัดวงเล็บหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย อันนี้ตัดออกเลยนะฮะ แล้วก็กรณีเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งจากเดิมกำหนดสิบปี ให้ตัดออกแก้ไขเป็นห้าปี และการและให้ตัดการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งออก แล้วก็มาตราสองร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการตรวจสอบปปชที่ร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่จากเดิมกำหนดให้ประธานรัฐสภาใช้ดุลพินิจพิจารณาให้แก้ไขเป็นประธานรัฐสภาเมื่อรับเรื่องแล้วต้องเสนอเรื่องไปยังประธานศาลฎีกา ก็หลายคนก็บอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสนอแก้หกประเด็นแบบสุดซอยเนี่ย ก็บอกว่าการแก้ไขสิบมาตราของพรรคประชาชนเนี่ยมันเป็นการแก้ไขแบบทะลุซอย นะครับ วันนี้ ที่สภาผู้แทนราษฎร คุณพริต นะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนก็เปิดแถลงจุดยืนของพรรคในการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และก็จะตั้งแล้วก็จะต้องจะต้องทำคู่ขนาน กับการแก้ไขรายมาตรา นะครับคุณพริตบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าสองเส้นทางแบบคู่ขนานเมื่อสักครู่นี้เรื่องของแก้ไข รายมาตราสิบมาตราผมว่าไปแล้ว คุณพริตบอกว่าในเรื่องของการเดินสองแนวทางเนี่ย มันจะมี เจ็ดแพ็กเกจใหญ่ แพ็กเกจที่หนึ่ง ก็คือล้มล้างผลพวงของรัฐประหาร ซึ่งตอนนี้ได้ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ฉบับคสช หนึ่งจุดสอง ทลายเกราะคุ้มกันประกาศและคำสั่งคสชว่าด้วยการยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม ป้องกันการรัฐประหารด้วยการเพิ่มสิทธิของประชาชนในการต่อต้านรัฐประหาร เช่นการคุ้มครองสิทธิประชาชนทั่วไป แพ็กเกจที่สอง ตีกรอบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ประกอบด้วย ยุติการผูกขาดเรื่องมาตรฐานจริยธรรม เพราะว่าจริยธรรมแม้จะเป็นเรื่องนามธรรมแต่ละบุคคลตีความไม่เหมือนกันอ่ะเนี่ยนะฮะ แล้วก็ สองจุดสอง ปลดล็อกพรรคการเมืองให้ยึดโยงกับประชาชนเนื่องจากกฎหมายพรรคการเมืองปัจจุบันมีข้อจำกัดเรื่องการจัดตั้งการเติบโตและการดำรงอยู่ของพรรคการเมือง แพ็กเกจที่สามเพิ่มกลไกการตรวจสอบทุจริตประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง ป้องกันการสมคบคิดกันระหว่างรัฐบาลกับปปช.ซึ่งมีความเป็นไปได้ในการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ว่าด้วยมาตรา สองร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ สามจุดสอง เพิ่มอำนาจประชาชนในการร้องเรียนนักการเมืองแบบช่องทางเร่งด่วน Fast Track สามจุดสาม ยกระดับการเปิดเผยข้อมูลรัฐอย่างโปร่งใส Open Data เนื่องจากที่ผ่านมาประชาชนยังไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของรัฐ ได้อย่างโปร่งใสเท่าที่ควร สามจุดสี่ เพิ่มกลไกคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสและผู้เปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชัน แพ็กเกจที่สี่ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนประกอบด้วย สี่จุดหนึ่ง สิทธิการศึกษา สี่จุดสอง สิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อม สิทธิที่สาม ความเสมอภาคทางเพศ สิทธิที่สี่ สิทธิในกระบวนการยุติธรรม สิทธิที่ห้า เสรีภาพในการแสดงออก สิทธิที่หก เงื่อนไขการกำจัดสิทธิ แพ็กเกจที่ห้า ปฏิรูปกองทัพ ประกอบด้วยยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหาร และก็การกำหนดขอบเขต อำนาจศาลทหาร แพ็กเกจที่หก ยกระดับประสิทธิภาพรัฐสภาประกอบด้วยยกระดับกลไกกรรมาธิการ ปรับนิยามฝ่ายค้าน เพิ่มอำนาจสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาร่างการเงิน และก็แพ็กเกจที่เจ็ด ปรับเกณฑ์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญประกอบด้วยกำหนดให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญกระทำได้หากได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา นี่ก็เจ็ดแพ็กเกจ ในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและก็รายมาตราที่พรรคประชาชนเขาเสนอล่าสุดวันนี้ นี่ก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนคิดกันอย่างไรจะทำหน้าที่พลเมืองในการที่จะ ใช้ดุลพินิจในข้อมูลข่าวสารว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา แล้วก็รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ก็ต้องใช้ดุลพินิจ ความเป็น พลเมืองกัน ให้ถ่องแท้ให้แน่นอน อันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่กำลังเดินหน้าในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ซึ่งก็เป็นไปตามความเรียกร้องว่าต้องแก้ทั้งฉบับ แล้วร่างใหม่ที่จะต้องทำเนี่ยก็ให้มาจากการร่างของสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่คราวนี้เนี่ย พอมาถึง เริ่มต้น เลยเส้นสตาร์ทมาหน่อยก็มีปรากฏการณ์การเสนอ แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราโดยเน้นไปที่เรื่องของการรื้อ บทบัญญัติและข้อกำกับทางจริยธรรมของนักการเมือง เท่าที่ดูสองร่างที่ผมนำมาเปรียบเทียบเนี่ย ก็มีนิยามสั้นๆแบบที่ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตกุลซึ่งคุยกับผมในช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสในวันนี้บอกไว้เนี่ย ถ้าสังคมบางส่วน หรือพี่น้องประชาชนคนที่สนใจการเมืองบางส่วน บอกว่า ร่างการแก้ไข นะครับหกประเด็น ของพรรคเพื่อไทยเป็นการแก้ แบบสุดซอยแล้วเนี่ย ร่างการเสนอแก้ นะครับรัฐธรรมนูญรายมาตราสิบมาตราของพรรคประชาชนเนี่ยมันทะลุซอยเลย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็นำข้อมูล ว่าด้วยเรื่องของ ร่าง การเสนอแก้ กฎหมายรัฐธรรมนูญรายมาตราของสองพรรค มาเทียบเคียงให้เห็น อันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ของรัฐสภา เขาก็นำเผยแพร่แล้ว เพื่อใช้พี่เพื่อที่จะให้เพื่อจะเป็นที่ ให้ประชาชนได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็แสดงความคิดเห็นในในช่วงการระดมความคิดเห็น หรือที่เราเรียกกันว่า ทำประชามติร่างกฎหมายผ่านเว็บไซต์ของรัฐสภานั่นแหละ อันนี้ผมจึงบอกว่ามันน่าสนใจ ส่วนดุลพินิจของพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรเราไม่ก้าวล่วง นะครับเรามีหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ตัดสินใจ อันที่จริงสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สองประเด็น แต่ผมจะค่อยๆนำมาเสนอให้แฟนๆรายการได้ทราบกัน ประเด็นแรกเนี่ยเรื่องของธุรกิจสีเทาเมืองธุรกิจสีเทา ที่เป็นที่มาของการหลอกล่อเอาเงิน พี่น้องประชาชนคนไทย ที่เขาเรียกว่ามิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละซึ่งมันมีศูนย์ปฏิบัติการและฐานที่มั่นอยู่ที่เพื่อนบ้านของเรา นั่นก็คือในสหภาพเมียนมา เดี๋ยวจะมานำเสนอแล้วอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ ทุเรียนไทยในตลาดจีน ก่อนหน้านี้เราโดนข้อกล่าวหาเรื่องหนอนทุเรียน นี่ล่าสุด โดนเรื่องของ ทุเรียนไทยปนเปื้อนแคดเมียม แล้วก็ตอนนี้ตลาดทุเรียนของไทยในจีนเนี่ย นอกจากจะโดนข้อกล่าวหาเรื่องหนอนทุเรียนแล้วก็ปนเปื้อนแคดเมียมแล้วยังเจออีกอันหนึ่ง นั่นก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่ ทุเรียนในเวียดนาม นะครับมีผลผลิตแล้วก็ส่งออกเข้าไปขายในประเทศจีน ทำให้เรามีคู่แข่งแล้วต่อไปเนี่ยอีกไม่เกินสองปีเนี่ยก็จะมีทุเรียนจากลาว แล้วก็จาก กัมพูชา ซึ่งนายทุนจากจีนเองเนี่ยไปลงทุนปลูกไว้ในพื้นที่ของลาวแล้วก็กัมพูชา ก็จะเป็นคู่แข่งทางการตลาดของทุเรียนไทยในจีน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะทยอยเรียบเรียงข้อมูลมานำเสนอกับแฟนๆรายการ เอาละครับวันนี้เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดเวลาแล้วผมและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus